ดาราคนนี้มาแทนไอซ์รายการดังช่องสามเปิดตัวพิธีกรคนใหม่ เรียกได้ว่าหลายๆคนรอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ที่ล่าสุดนี้เธอได้เข้ามาเป็นพิธีกรรายการหาคู่ชื่อดังอย่าง Take Me Out Thailand ประกบคู่กับนาแน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลักกวงณอยุธยา โดยเมื่อวานที่ผ่านมาผู้บริหารได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลง เปิดตัวดีเจต้นหอมอย่างเป็นทางการ และในเพจ Take Me Out Thailand ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า Take Me Out ปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม และพิธีกรหญิงคนใหม่ ต้นหอมศกุนตลา จะมาทำให้หัวใจคนโสดคึกคักจิจ้าวันนี้มีอัดรายการกันจ้า สามสิบ สาวโสดก็มา เร็วๆนี้ได้ดู Hashtag Take Me Out Thailand Hashtag Take Me Out สองพันยี่สิบสาม Hashtag ที วี Thunder หลังจากนั้นต่างมีแฟนๆรายการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหมาะสมมากๆค่ะ สมควรตั้งแต่แรกเลย รอชมค่ะ ต้นหอมเก่งสนุกแน่ กรีดแม่มาแล้ว ดีงาม เหมาะสมที่สุด เชียร์ต้นหอมตั้งแต่แรกแล้ว ต้องสนุกแน่ๆเลย ควรจะเป็นต้นหอมตั้งแต่รอบก่อนละ ชอบชอบมองแต่แรกแล้ว นอกจากกะละแมก็มีต้นหอมกับแพทเหมาะกับรายการนี้ที่สุด ถ้านาแน็กเกษียณขอเป็นดีเจนุ้ยครับ